มาถึงแล้วครับ สวนทุเรียนศรีสมนึกที่อำเภอทองผาภูมินะฮะ นี่นะ นี่บริเวณนี้เป็นทุเรียนนะ เมืองกาญก็มีทุเรียนแต่ที่แปลกนะเมื่อกี้นี่ที่ผมเห็นอยู่ก็คือ มังคุดนะ มังคุดนี่หวานมากนะ นี่นะคึกคักนะ นี่นะ
ทั้งหมดทีเดียว
นี่ฮะอันนี้คือเกษตรจังหวัดนะ
โปรแกรมประมาณกลางเดือนมิถุนา
นี่นะ
เออนี่นี่เมื่อกี้ที่แก
อันอันอันนี้การยาวเนาะ
นี่กันยาวเขาเนี่ยก็จะก็จะเดี๋ยวเขาจะแกะดูอยู่
ที่ หัวหน้าไอ้ที่เมืองกาญเนี่ยมีทุเรียนเยอะไหม
มีทุเรียน ที่อยู่ในทะเบียนนะครับ
ครับ
ประมาณเจ็ดพันกว่าไร่แต่จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้ โห นี่
ที่ที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอีกรวมๆแล้วน่าจะประมาณหมื่นกว่าไร่
เมืองได้
ที่ทองผาภูมิหลายเขตด้วยกันในอย่างในสหกรณ์นิคมเนี่ยเป็นแหล่งปลูกใหญ่
อืม ที่ที่ที่ปลูกมากที่สุดคือทองผาภูมิ
อำเภอทองผาภูมิ
อืมไอ้
ส่วนอำเภออื่นๆก็จะไม่มากเท่าไหร่ไทรโยค
เหรอไอ้ทุเรียน
สังขะสังขบุรี
ส่วนใหญ่จะเป็นสายพันธุ์
สายพันธุ์หมอนทอง
หมอนทอง
ครับ
เห็นเขาว่าก้านยาวก็มีเยอะนะ
ก้านยาวก็มีเยอะประมาณยี่สิบกว่าปีก็มีนะครับเขามาปลูกกันก่อนแล้ว
เหรอ
คนนนท์ ก็อาจจะไปเอาพันธุ์จากนนทบุรีมานะ
โอ
ก้านยาวแถว
้ และที่แปลก
เลี่ยนทินแถวเลี่ยนทินรสชาติจะดี
อืมและและแปลกแปลกอย่างหนึ่งนะคือเมื่อกี้ผมเห็นไอ้มังคุดทำไมมันหวานจัง
ครับก้านยาว มังคุดที่น่ามังคุดสมบูรณ์นน
เหรอ
มันมันเป็นเอกลักษณ์เรื่องของสภาพดินสภาพฟ้าอากาศด้วยครับ ที่ที่ทำให้รสชาติของผลไม้ที่นี่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ อย่างเงาะเนี่ยถ้าท่านได้ชิมเงาะทองผาภูมินะอย่างสุดยอดเลย
อืม
กับหวานกรอบแห้งเนื้อแห้งเช่นเดียวกับเหมือนทุเรียนนะทุเรียนก็
ก็เหรอ เป็นสุด
หวานกรอบ เนื้อแห้งกลิ่นไม่ฉุน
และ อ๋อ
ครับ
ฮะนี่นะ
เนี่ยแล้วก็
ทุเรียน
บางบางพันธุ์เนี่ยถ้ามีอย่างพวกนี้มันก็เนื้อละเอียดนะครับ มีเสี้ยนน้อย
อ่านี่นะ
เห็นไหมฮะ
อันนี้หมอนทองเนาะ
ก้านยาว
เดี๋ยว
ก้านยาวครับก้านยาว
ครับเออนี่ก็คืออันนี้คือนายกสมาคม พืชสวนนะฮะดรสุนทรนะ
โดนฝนมันจะนั่นหน่อยนะ
อันโน้นก็ลุงพรเป็นไงลุงพร
ฝน
ลุงพร
ก้านยาวก้านยาวทองผาภูมิอร่อยครับ
อ่านี่ก็อาจารย์เปรมณสงขลานะฮะนี่นะเอ่อเจ้าของวารสารเคหะเกษตรฮะนี่นะ
อดีตอดีตอดีต
อดีตนะ
นี่เลยครับดูดิ
โอเคครับ
ใหญ่
สมาร์ทฟาร์ม
แต่ว่าโดนฝนไปหน่อย
อืม
โดนฝนโดนฝน
โดนฝน
ฝนหนักช่วงที่ผ่านมา
อ่าเนี่ยนะฮะมาแล้ว มาแล้วเราก็ต้องชิมด้วยครับ
เอาเลยครับ นี่เลยนี่
ผมไม่ไม่เชื่อทุเรียน
นี่ชิมจากเกษตรจังหวัด
อ๋อ ครับ
นี่นะฮะมาแล้วต้อง
ก้านยาวครับ
กินฮะนี่ก้านยาวเมืองกาญทองผาภูมินะปกติผมก็ไม่เคยได้กินทุเรียนเท่าไหร่แต่มาแล้วถ้าไม่กินซะเลยนี่ถ้าก็มาไม่ถึงนะลองดู
ทุเรียนก้านยาวทองผาภูมิ
อืม ไม่ได้แพ้ ของเมืองนนท์เลยครับ
แล้วเมืองนนท์กินหรือยัง
ยัง
อ่าแมมอ่าแมมเนี่ยอ่า
โอเค